สวัสดีครับ จากคณะบริหารธุรกิจมทรศรีวิชัยนะครับ
จากคณะบริหารธุรกิจ
วันนี้เราก็มาปันสุขปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะครับ
เหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
วันนี้เราก็อยู่กันที่
ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ
ครับก็ชาวบ้านวันนี้ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ ว่าคณะบริหารธุรกิจเนี่ยจะนำอะไรมามอบให้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตามไปดูด้านในกันเลยครับ
เว้ย
ครับในนามของคณะบริหารธุรกิจนะครับวันนี้ก็ได้นำตัวแทนทั้งบุคลากรนักศึกษาสโมสรนักศึกษา เราร่วมกันเป็นรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับนะส่งทานน้ำใจมายังที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันนะครับมอบทั้งอาหารปรุงสุกนะครับถุงยังชีพน้ำดื่มแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวสงขลานะครับโดยเฉพาะมทรหรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคณะและก็น้องๆและก็ทุกท่านนะครับที่เอาน้ำอาหารมาช่วยเหลือพี่น้องในตำบลตลิ่งชันที่โดนเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณที่ส่งข้าวมาค่ะเขตหมู่ 4ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยหมู่บ้านปาเสหมู่ 4ตำบลตลิ่งชันค่ะขอบคุณนะคะ
ปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม